สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาทำหมูกรอบนะครับผม ก่อนจะไปทำหรือจะไปดูคลิปฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ส่วนผสมเราก็มีนะครับ นี่ครับวัตถุดิบครับผม หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็มีเกลือครับผม วิธีขั้นตอนแรกเราไปดูกันเลยครับผม อันนี้ผมใช้หมูสามชั้นนี่สองโลนะครับผม มันแผ่นใหญ่ไปเราจะผ่าครึ่งชิ้นละโลนะครับ แล้วเราก็โรยเกลือสักหน่อยครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับ ต้มนะครับผม ไปต้มกันครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะครับ มีน้ำเยอะก็ใส่เยอะไปหน่อยนะครับ ใส่สักสองช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ ผมจะเอาเหล็กกั้นไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไปติดกับหม้อนะครับผม แล้วก็เราเอาหมูสามชั้นเอาข้างหลังมันลงนะครับ ข้างหลังลงต้มนะครับให้หนังมันสุกนะครับผม แต่เนื้อข้างบนนี่ไม่ให้มันสุกนะครับผม เดี๋ยวเราไปทอดอีกทีนึงครับ ต้มแค่หนังมันใสๆนะครับผม แล้วก็เราก็เอาขึ้นมาผ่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 า แล้วเราก็เอาไปนำไปทอดนะครับ วิธีการดูว่ามันได้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ จับขึ้นมาดูหนังตรงนี้นะครับผม ช่วงนี้นะ ให้มันใส ก็ต้มก็จะประมาณสักเกือบยี่สิบนาทีอะครับนะ ตรงนี้ให้ใส แล้วเราก็เอาไปทอด เนื้อนี่ไม่ต้องสุกนะครับ เพราะว่าเราจะไปทอดให้มันสุก ของเราเป็นหมูกรอบสมุนไพรนะครับ เราก็จะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับผม ลงไปข้างล่าง เพื่อต้มให้มันหอมนะครับ ตอนนี้เราก็ต้มไปประมาณสิบห้านาทีได้แล้วนะครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ เริ่มใสแล้วนะครับ จะเริ่มได้แล้วนะ นี่ใสแล้วครับ อืม อืม นี่น่าได้แล้วครับผม ได้แล้วเราก็ออก ทำครับ ไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำหมูที่ต้มแล้วนะครับ หนังใสแล้วนะ นี่ครับ เอามาตรวจดูอีกรอบนะครับ มันมีขนมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็เลาะเป็นร่องเลยครับ นี่แล้วก็ พักไว้นะครับ ตัวนี้มา หาแนวยาวมันนะครับ แล้วเราก็ผ่า ผ่าลงไปให้มันพ้นหนังไปนะครับผม นี่ครับโผล่ลงไป ให้มันไปถึงเนื้อข้างหน้า ที่เขาหั่นอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราทอดแล้ว มันก็จะเป็นร่องอย่างนี้ครับ เวลาเราจะเอาไปหั่นเราก็ปาดตามร่องตามร่องตามร่องมันเลยได้เลยนะครับ สบาย เราไม่ต้องมานั่ง เคาะเคาะเคาะนี่มันจะเป็นร่องของมันอยู่แล้วนะครับ อ่า เซาะเสร็จแล้วเราก็ เติมเกลือหน่อยนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ครับ โอเคแล้วเราก็ไปทอดกันครับทีนี้ ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับ ใส่ครับ ตอนนี้กระทะก็เดือดแล้วนะครับ เราก็เอาข้างหลังมันลงก่อนนะครับผมข้างหลังนะ เราจะทอดข้างหลังให้มันสุกก่อนนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้ หนังหมูมันแตกนะครับมันจะระเบิดอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำมันเราก็จะใส่แค่ให้ท่วมท่วม อ่าหนังมันนะครับผมเราจะทอดหนังให้มันกรอบก่อนนะครับผม ใช้ไฟกลางๆนะครับ ระวังน้ำมันมันกระเด็นด้วยนะครับผม หนังหมูมันพอโดนน้ำมันมันจะแตก ระเบิดตุ๊บตุ๊บ ระวังกันนะครับผม นี่เราใช้ไฟกลางๆนะครับผมไม่ต้องแรงมาก ด้วยกัน ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ พอเหลืองเราก็กลับอีกด้านนะครับผม ให้ฝั่งเนื้อมันสุกมั่งนะครับทีนี้ ได้ที่แล้วนะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาออกไป ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปแช่ฟิตนะครับผม ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ แล้วก็เอามาทอดอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้าฟิตจนมันแข็งแล้วนะครับ เราก็เอามาทอดอีกรอบหนึ่งครับผม ไปเลยครับ เรามาทอดอีกรอบนี้ครับ ทอดสักประมาณสิบนาทีก็พอนะครับผม ทอดกลับไปกลับมานะครับ พลิกกลับไปกลับมา เพื่อให้มันกรอบยิ่งขึ้นครับผม ที่นำไปแช่ตู้เย็นเพราะว่า ให้เวลาเราเย็นๆแล้วเรามาทอดใส่น้ำมันปุ๊บ มันก็จะ กรอบยิ่งขึ้นนะครับผม เหลืองแล้วก็กลับครับ แค่นี้เราก็ได้หมูกรอบที่แบบ ทั้งเหลืองทั้งกรอบน่ากินแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี้เราก็มาหั่นใส่จานกันนะครับ นี่ครับ ร้อนๆ แค่นี้เราก็ได้หมูกรอบที่นุ่ม กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ โอ้ยร้อน โอ้โห
ได้นะ
เอาชิม
เอาเลยพี่เอาเลย ใหม่นะ